เมื่อคนไม่สบายจะบอกไงดีให้แสดงความหวังดีได้อย่างพอดีพอดีสวยๆนะคะ โอเค ประโยคพวกนี้นะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ สามารถบอกเพื่อนว่า ขอให้หายไวๆนะแก ไอไอที่ไอมาสามเดือนแล้วเนี่ย ขอให้หายไวๆ Get better soon. Get better soon. คำว่า better นะคะ สามารถอ่านได้สองแบบด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ better better แบบทหารเต็มๆ หรือสามารถทำเป็นสำเนียง American ได้นะคะ แบบ get better นะคะ แบบดอเด็กนะคะ เพราะว่ามันอ่านง่ายกว่า มันแบบมีการเขาเรียกว่ากลมกลืนของเสียงนะคะ ที่ไม่สะดุด better เห็นไหมหายใจ หายใจอ่ะมันสะดุดแต่ better เนี่ยมันลื่นไปเลยนะคะพลอยก็เลยชอบทำสำเนียงแบบเมกันค่ะ get better soon. Get better soon. โอเค อันที่สองนะคะ สมมติว่าเพื่อนเดินมาตาเป็นหมีแพนด้าเลยนะคะ อืม เราจะบอกเพื่อนว่า เฮ้ยแกนอนบ้างนะ Get some sleep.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  อ่า เวลาพูดเราจะพูดแบบรวดเร็ว สั่งให้แบบไปนอนบ้างนะแก ตาแกเป็นหมีแพนด้า Get some sleep. ต่อไปค่ะ Take a night rest เนี่ยก็คือขอให้พักผ่อนให้ดีนะ เออ ช่วงนี้ทำงานหนักนะแกนะ พักบ้างอะไรบ้างนะ เวลาเพื่อนดูแบบฉันเหนื่อยแบบ I'm so exhausted อ่ะ เพื่อนบอก I'm so exhausted ฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยแบบว่าไม่รู้ว่าเหนื่อยมาจากไหน เราก็บอกเพื่อนว่า อืม พักบ้างนะแก Take a nice rest. Take a nice rest. Take a nice rest. Take a nice rest เห็นไหมมีการเชื่อมเสียง ตรงไหนคะ ตรง take กับ a นะคะ Take a take a nice rest. Take a nice rest. Nice rest. Rest อย่าลืมแบบม้วนลิ้นด้วยนะ เสียง r นะคะ เสียง r r r ปากมันจะเป็นเหมือน u u อ่า แล้วลิ้นมันจะม้วนอยู่ข้างในนะคะ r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  อ่า rest rest เราพูดว่า less นะคะ มันจะกลายเป็นความหมายอื่นทันที Take a nice less. Less เนี่ยแปลว่าน้อยกว่า Take a nice rest อ่ะสรุปว่าให้พักหรือไม่พักเนี่ย แต่ถ้า take a nice rest นะคะ ก็คือไปพักผ่อนบ้างนะ โอเค แกไม่เป็นร่องเป็นรอยเลยเนาะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะ Take care. Take care. Take care. คนเพิ่งหายป่วยนะคะ แล้วก็มาเจอเราเนาะ หรือว่าคนที่บอกป่วยนิดๆหน่อยๆ แล้วไปหาหมอมา เวลาที่เราลาจากเขานะคะ เราก็จะใช้คำว่า take care. Take care. Take care, lady. Take care. Take care. เพื่อนนะคะเป็นโรคไส้ติ่งเนาะ ไปผ่าตัดไส้ติ่งมา แล้วรู้สึกแบบเจ็บไส้ติ่งมากเลย เราก็บอกเพื่อนว่า แกยังไงก็ขอให้หายไวๆนะจากการเจ็บปวดนี้ อ่ะ I wish you get better soon. I wish you get better soon. I wish you will get better soon.
You will, you will, you กับ will นะคะ รวมกันเป็น you will, you will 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 เบา will เบาๆไม่ใช่ you will นะคะ อันนี้ดังไป you will. I wish you will get better soon. I wish you will get better soon. Oh, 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 it hurts my throat. Well, I wish you get better soon. I wish you get better soon. หายไวๆนะแก อย่าเพิ่งมาใกล้ฉัน แกหายไวๆก่อน โอเค เอาล่ะ ก็ประโยคพวกนี้นะคะ ก็เอาไปใช้กันนะคะสำหรับคนที่อยากสะสมประโยคสวยๆ ได้อีกหลายๆ สถานการณ์นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ Magic Talk ได้แล้วนะคะ ใครอยากจะเป็นเจ้าของก็ไปที่ at englishsmile line at at englishsmile นะคะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดในนั้นได้ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นล่าสุดค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ ก็ขอให้มีวันที่ดี และขอให้มีความสุขทุกวันค่ะ Take care, ladies. Bye.
Celebrate, celebrate, don't hate on our celebration.